Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการแท็บเล็ตนะฮะ โดย อี พี นะผมเป็นแท็บเล็ตจากค่าย Realme นะครับ นั่นก็คือ realme Pad 2 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูสเปคของแท็บเล็ตรุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป realme Pad 2 นะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศอินเดีย มาพร้อมกับหน้าจอ สอง เค อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ต Helio จี เก้าสิบเก้า ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ ในราคาเริ่มต้นเพียง แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ Realme ประเทศอินเดียนะครับผมได้เปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นใหม่อย่าง realme Pad 2 อย่างเป็นทางการแล้ว โดยเป็นรุ่นที่อัปเกรดจากรุ่นแรกนะครับ ซึ่งรุ่นแรกนะครับผมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ โดย realme Pad 2 นะครับ มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น พร้อมปรับปรุงประสิทธิภาพชิปเซ็ตที่แรงกว่า แบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่า แล้วก็การชาร์จแบตที่ไวกว่านะครับ สำหรับ realme Pad 2 นะครับผมความหนาของตัวเครื่องอาจจะบางเพียง เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล สอง เค นะครับ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สีสันหน้าจอให้มากๆถึง หนึ่งพัน ล้านสี สำหรับความสว่างสูงสุดที่ทำได้นะผมจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิต มาพร้อมกับการรองรับอัตรา refresh rate แบบ Smart Adaptive Refresh Rate นะครับ ซึ่งสามารถปรับได้ตั้งแต่ สี่สิบ หกสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ และมีอัตราหน้าจอต่อตัวเครื่องนะครับผมอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเครื่องนะครับผมมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ for Pad นะฮะ สำหรับ realme Pad 2 นะครับผมใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งสามารถขยายหน่วยความจำได้สูงสุด สิบหก กิกะไบต์ ผ่านฟีเจอร์ Dynamic RAM Expansion ซึ่งฟีเจอร์นี้นะผมจะรองรับรุ่น RAM แปด กิกะไบต์ เท่านั้นนะฮะ ส่วน ROM นะครับผมให้มาสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ แปดพันสามร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์แบบ SuperVOOC ตัวเครื่องมีลำโพงทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ยังรองรับเสียงแบบ Dolby ATMOS ด้วยนะฮะ realme Pad 2 นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ได้แก่รุ่น RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วน RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือราคาที่ตีเป็นเงินไทยนะฮะ ตัวเครื่องนะผมจะเปิดขายอย่างเป็นทางการในประเทศอินเดียในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ถึงนี้นะครับ ส่วนในประเทศไทยจะเปิดขายวันไหนก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย